ครัวหัวป่า มื้อนี้เฮ็ดหยังกินนี่ แกงเห็ด
แกงเห็ดผึ้ง
แกงเห็ดผึ้ง
เห็ดตับเต่า
โอ้ย ฮ้อน เห็ดตับเต่าบ่ภาษาไทย โอ้ย อย่าเพิ่ง โอ้ย มันบ่มีแสง เบิ่ง ข่อยเปิดแสงก่อน อย่าเพิ่งเด้อ เอาใหม่ ข่อยเฮ็ดแกงเห็ดตับเต่า ไปซื้ออยู่ข้างทาง ถุงละ 50 บาท เบิ่งนะ โอ้ ฟดบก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  โอ้ สีงามเลยเนาะ สีคือบักอือนี่ โอ้ย ฮ้อน
สีมันแดงๆ
เออ เว้าแล้วอยากอัน โอ้ แบบงามเลย อยากอัน บวชบักฟักทองนะ โอ้ เป็นตาแซ่บขนาด ของมักอีพ่อพุ่น เบิ่งอันร่องรอยความสิแซ่บ ปลาแดก
แกงลาวๆ เฮาต้อง
แกงบ่ใส่ปลาแดกจะไม่แซ่บเลย นี่แกงเตาถ่านพร้อมนะ ปุ๊บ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  บ่ฮู้แล้ว โอ้ เป็นตาแซ่บเว้ยสุ
ก็แซ่บตัว อีพ่อมักคือหยัง มันกำลังพอดี มันแบบว่านุ่มๆ
เออ อีหยังนั่น
เกลือ
บ่ เดี๋ยวว่าผงชูรส ก็ตกใจ
โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาด เดี๋ยว อีพ่อมักแท้ๆ เด้
เอาซิมเบิ่ง
แซ่บแต่ซิมทีแรกพุ้นตัวนี้
โอ้ย นี่บ่ได้โฆษณานะ
ใส่อันใบแมงลัก ใบผักอีตู่บ้านเฮา
นี่บ่ได้โฆษณานะจ๊ะ แต่แซ่บแล้ว
เออ บ่ต้องปรุงหยังอีก
ว่า อ๋อ
ทำความ
โอ้ เบิ่งนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เอาไว้ถ้าย่างยาม
เบิ่งหนวดใหญ่ๆ โลละ 200 กว่า
ฮะ
200 กว่า
โลละ 200 กว่า มันหยาบ
บ่ เอาจักแล้วเนาะ เขาว่ามันสดๆ กรอบๆ ว่าซั่น
บ่
ก็เสียเขาแล้ว นี่หมดเลยบ่นี่ 2 โลบ่นี่
สิบ่ย่างหมด โอ้ย ไผสิมากิน
จักแล้ว
เออ
โดนเห็นบ่ ใหญ่ไปพ่วมย่างปลาหมึก รับประกันความสด จากแม่ค้าอยู่ตลาด <laughs> โอ้ มันจะแซ่บเลยสุ เบิ่งพุ้น นี่นะมันสิแซ่บ กรอบๆ เนาะ สดๆ
ลางคนก็สิว่ายำบ่ได้
บ่ได้ อีพ่อกับอีแม่นั่นแหล้ว ย่างเตาถ่านนี่แหละหอมๆ
ย่างเตาถ่าน มันจั่งหอม แต่กี้ได้ยินแต่วิมว่าร้านอาหารดังๆ เขาก็ย่างเตาถ่านตัวนาง
โอ้ โอ้ ป๊อแปะ ป๊อแปะ
แต่กี้เนาะ ตอนไปอยู่นำไอ้ไส้บ่ ฮู้เรื่องเนาะ พากันสิกินปลาหมึกสด พากันย่าง พากันหมัก มันเค็มแหม เออ
อ๋อ ผู้ใดล่ะพามาช่วย <laughs> แนวบ้านเฮามันไกลทะเลเนาะ เขามาสิใส่หยัง เพราะว่ามันเค็มอยู่แล้ว
เค็มบาดนี้ โอ้ย นั่นแหละ เห็นบ่
อันผัดเลยเอียง ลำบากในการกินแฮง
แต่มันสุกไวๆ นะ
เออ มันสุกไวอยู่ดอกปลาหมึก
เนาะ
บับโลด ให้มันสุกโลดแล้วนี่สุ
เพราะมันหวานนี่เนาะ
นั่น หนวดใหญ่ๆ เขาว่ากรอบว่าซั่น ถ้าเขาบ่ตั๋วข่อยได้ล่ะ นี่เจ้าเอาอันนี้ไปนี่ เสียข่อยนี่ กรอบๆ ว่าซั่น ก็เสียแม่ค้าซั่นแหล้ว ก็สิตบล้อหมอเสวียนแม่ค้าเขาน่ะ โอ้ เป็นตาแซ่บตัวละเนาะ ขาวจั๊วะเลย
หรือบ่ได้ยืมเงินให้ลูกเรียนจักบาท คนบ่มีพ่อมีแม่บ่ได้ยืมเงินเรียน มึงคิดเบิ่งกา หาดีส่ำใดแม่นบ่
ย่านแต่